สวัสดีครับพี่น้อง หอดเฮียนนะพี่น้องครับ เอาคนเดียวหัวอย่าง <laughs> หอดเฮียนนะพี่น้องโอ้ย หอนเอาอะไร เพิ่งพี่น้อง เนี่ยคนอยากได้นะ200 บาทเด้พี่น้องนะ200 บาท บ่ได้เขาไปตลาดพรเพชรแหมเขามาแต่ไปส่งมัน ใบชนีเขาเลยแวะไปตลาดพรเพชรเพราะว่านาอยู่นากินมันหลายอยู่มัน อันนี้คนน้อยก็เลยไปเลี้ยวเห็นอันนี้แหละพี่น้องได้ให้พี่น้องดูเลย200ท่อนบาทหนึ่งพี่น้องเลย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะพ่อทำให้ มันต้องอันนี้ก่อน เอากล่องไว้ข้างล่าง ถืออันนี้ไว้ก่อนถืออันนี้ไว้ครับ
มันกันไกล
ครับเดี๋ยวพ่อทำให้ อันนี้ก็ นี่เอาเดี๋ยวนะเอาขึ้นมาอะไรนะเมื่อกี้นี่ เอาขึ้นมาเร็วมันต้องดึงออกทีละอันนี่ นี่อันนี้ก็ ต้องมีมีดมีกรรไกร พี่น้อง ไปเอาไปเล่นนู่นไป ไปหาไปพุ่นเดี๋ยวพอเปิดให้เดี๋ยวมันต้องเปิดก่อนนะลูกนะ ต้องมีมีดมาตัดอันนี้ก่อนเดี๋ยว เราต้องตัดให้ก่อน ถ้าไม่ตัดมันไม่ขาดเบิ้ง กิน อันนี้เก็บไว้นี่อันนี้ของ อุปกรณ์ของเขา200ท่อนบาทหนึ่งให้ว่า200ซะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าเอาไปเจ้าโว้จักเจ้าชิดดึงมันเสียนั่นต้องตัดออก ไว้นี้ก่อน เห็นได้ลูกก่อนพี่น้อง โอเค นี่กันกระจก นี่ก็หวี ส่วนคนนี่ก็โอ้ คนนี่เป็นแบบ คนนี่เป็นแบบน็อตเลยเนี่ยอย่าไปจับมีดลูก เอา คนมันเป็นแบบน็อตเนี่ยลูกมันเป็นแบบน็อตนะ เดี๋ยวไม่อยากขี่มัน ขี่ไก่เพิ่นรถ <laughs> เอาขึ้นมา เนี่ยเอาบัตรนี่ นั่งเปียผม อันนี้เก็บขยะอันนี้นะ พี่น้อง <laughs> โอ้ผมงามแต่ว่าสาวฝรั่ง เอา เลี้ยงแบบ กระเป๋า มือถือเอาไว้ก่อนถ้าจะเล่นอันนี้ก็เล่นอันนี้นี่ซื้อมานี่200นี่เห็นไหม แล้วก็ไปทิ้งขยะ นี่มันก็เป็น ยางรัดผมเอาถือเอายางรัดผม เอา ยางรัดผม ว่าเป็นอย่างเงี้ยย่อยเงี้ยยางเด้อพี่น้องคนนั่นคนนี้ลงไปเลย มีแค่นี้อะลูกอันนี้น่าจะเป็นที่ติดอะไรติดผมหรือเปล่า เอาหนีบอะไรก็ว่าไป เอา มีแค่นี้อุปกรณ์
น้องโซซา แมว
ไปตรงนู้นนะ พ่อจะรีวิว ไป โอ้ยจะเล่นอยู่นี่ เอาพี่น้องใครก็ได้กบหน้าพี่น้องอันนี้กบหน้าเด้อ โล200พี่น้องกบหน้าความผักไข่แง่ง กบหน้าด้วยครับเพราะมันกบเลี้ยงกบหน้ามันสีดำๆมันเห็นปะ ดำๆกบหน้าครับ
ไม่ขม
ครับเราก็ได้ปูมา
ผม
แต่ว่าปูมามันน้ำแข็งมันละลายพี่น้อง
ไม่ขม
ผมลูกได้ปูมาอันนี้ก็โล300กว่าว่าหัวจำไม่ผิด300 320กว่า โล300กว่า อันนี้ผักกาดหินพี่น้องเลยผักกาดหิน อันนี้ได้จิโปมแต่ว่า แม่ค้าเราใจดีแล้วที่ขายก็เลยว่าโอ๊ย แต่ข่อยซื้อมาแล้วข่อยขี้ขั้นใส่ขี้ใส่ไข่มันน่ะนะ อันว่าเอี้ยเฮ็ดไห้เลยแล้วว่าโปรโมชั่น แล้วใส่ขี้ไอ้มดเหรอพี่น้องนี่ไม่ต้องมากลัวโลด จิโปม อันนี้ได้กุ้ง กุ้งนี่ก็โล200กว่าบาทพี่น้อง ได้กุ้ง แต่ว่ากับว่าได้มาเสียวเต็มโลดอก ปูนะก็เอาซอก ร่วมกันนี่หมดแปรพันพี่น้องเลย จากโลใส่ปกจับเอามันก็เฮ็ดแห้งเลยลูก พีดีๆทีแรกพี่น้องเล่นเห็นป่ะ เห็นแล้วก็ศูนย์ นั่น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  ปลาโต เอานี่ถุงหนึ่งแล้วแถมถุงหนึ่งพี่น้องอันนี้แถมด้วยนี่ที่เราแม่ค้ามันใจดีตลาดพรเพชรนะ พอเอาถุงหนึ่งแล้วก็แถมถุงหนึ่งพี่น้อง มากระถินน้อยเนี่ยหกเงี้ยนเด้อ ได้บักนาว บักนาวไปหมด ก็ได้บักนาวมา แล้วก็บักกอกบักกอกใส่หัวก๊อกแน่บักกอก
กบมัน
บักกอกใส่หัวก๊อกแน่ บักกอกพี่น้องบักกอก กอกสุกแล้ว ยอดย่ำเกี่ยวเข่ากับบักกอกสุก กบนี่กา บะออมกับป่น
เอามาไม่ใช่
ตัวประมาณทำกำปั้นมาหน้าเนี่ยพอดีกบหน้า
จะบอกค่ะคุณไม่ผม
โป่ง ปนกบกินกับผักกาดหิน กุ้งก็ไว้ขัวไว้ตำ อันนี้กาดปูม้า เอาค่อยทำการไปใส่นั่นใส่นี่เขาฟิตไว้ในตู้เย็นก่อนเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ ส่วนอันนี้ก็เล่นจักกี่เล่นได้จักนาทีชั่วโมง อยากได้ มันเพราะว่า พาไปย่างตลาดน้ำก็มีคนหน่อยคือพี่น้องรู้จักนะต้องไปน้ำกัน แต่ว่าซูเมอร์เนี่ยก็จะว่าสิบอกให้พี่น้องฟังวันเดียว คอยฮ้อนเขานี่มันรูปหน้าเขาว่า โอ้ย
เสีย
เว้านี่พี่น้องฟัง ค่อยดีใจเลยพี่น้อง ค่อยดีใจว่าลูกข่อยคงจะคว่ำขึ้นหลายเด้ อันนี้เขาไม่ได้สลอว่าพ่อไปส่งไปรษณีย์ แต่พอที่เรียกไปรษณีย์แบบว่า
นำมาสวย
อยู่สั่นแหลกสวยจังลูก ใบสนีย์เขาจะไปเรียกแบบว่าอยู่สั่นแรกเราเลี้ยวเห็นลูกข่อย ข่อยกาเข้าไปส่งไปรษณีย์เขาก็จอดไปหนามันทางเข้าไปเลยเขาบอกว่าคอยพ่อเขานี่เด้ออันตัวเข้าไปน้ำหนา ตัวก็สีไปมึนไปดึงนั่นดึงนี่แล่นเล่นพ่อก็ยากน้ำ เพิ่งก็ตอดเงาพี่น้องแล้วก็ยิ้ม ก็นั่งเล่นในรถพ่อก็ซ้อมเบิ่งพ่อก็นั่งคอยก็บอกเจ้าหน้าที่ พนักงานที่เพิ่นส่งไปรษณีย์ว่าข่อยสิออกไปนั่งเบิ่งลูกคนนั้นเด้อคันมีหยังเจ้าก็เอิ้นถามข่อย ที่อยู่ที่หยังข่อยก็บอกเราแล้วก็ว่าเออนั่งเบิ่งลูกรถข่อยก็นั่งซ้อมแล้วข่อยบ่ไปหาเด้อ ก็เล่นง้อมง้อมมีรถล่ะพี่น้องรู้จักคว่ำเลยพี่น้อง รู้จักย่านรถรู้จักคว่ำแล้วเราเข้าไปตลาดพรเพชรได้คือกัน หลังจากส่งไปรษณีย์เรียบร้อยเขาก็พาขี่แต่ที่กลับมาเฮียนเลยมันก็ได้เดินทางไกลแล้วเนาะออกจากนี้ไปฮอดไปรษณีย์นี่ก็ไกลเติบเรียบไปทั้งเส้นนครพนมพุ่นน่ะ ขากลับมาแล้วจั่งซั้นเราก็ไปจ่ายตลาดเลยลูกหล่ะไปตลาดพรเพชรเลยเพราะว่าตลาดข้ามมาห้วนเนี่ยมันสิมีเฉพาะยามมื้อแลงเริ่มบ่าย 3ขึ้นไป บ่าย 3 ขึ้นไปเขาเจ้าจั่งสิมาขาย สวยลูกสวย ตลาดคำอาฮวนนี่ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 มันยังสิเริ่มมาขาย แต่ว่าตลาดพรเพชรเนี่ยเริ่มมีแล้ว ก็เลยพาลูกขี่รถลัดเมืองไปตลาดพรเพชร ที่แรกเขาก็เอาลงไปนำ บาดนี้ไปได้ของเล่นบาดนี้ ให้ พ่อก็อยากอายคนนะกะ อันนี้ตีที่ให้ก็บ่อยากให้ พี่น้องก็ว่าคันได้พ่อซื้อได้หรือว่าอิหยังก็ซื้อให้นางโลด ตัดสินใจซื้อ 200 ทอนบาทหนึ่งพี่น้อง อันนี้ เพื่อว่าตัดปัญหารำคาญ เงินบ่มีก็อ๋ออดซะ พ่อก็เลยได้ซื้อแนวกินน้อยลง แต่นี่ก็มันเป็นพันพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็ได้ตุ๊กตาแล้ว พ่อสิดึงแขนย่างเข้าไปซื้อของในตลาด ดึงฟึดขึ้น รถยนต์ รถยนต์ ไปรถยนต์ เพิ่นว่า ข้อยได้เอากลับมา แล้วข้อยก็เลยต้องถอยรถมาจอดหม่องอัน หม่องตลาดพรเพชรมันเข้าได้หลายทางเนาะ ข้อยเลยมาจอดที่หม่องทางมันตึกกำลังเฮ็ดใหม่ เพื่อข้อยเหลียวเห็น บัดนี้ข้อยไปซื้อแนวกิน ข้อยเลยบอกว่าอยู่รถเด้อลูกเด้อ แล้วข้อยกับอันว่อนน่ะนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นน่ะ มาซื้อนำกัน ผู้เพิ่นบ่ลงรถนะ มันก็มีเนาะ พ่อค้าแม่ค้าอยู่หั่น เพราะว่าเบิ่งอันนางน้อยข้อยเด้อ เพิ่นก็ว่า เออ ไปโลด เจ้าไปโลด แล้วข้อยก็เลยซ่อมเบิ่ง ข้อยก็ซ่อมเบิ่ง เล่นอยู่ในรถงอๆ ฮู้จักความเลยพี่น้อง ฮู้จักแล้วว่าพ่อบอกให้ถ่าจั่งซั้นจั่งซี้ ฮู้จักแล้วเด้ ไว้ใจได้แล้ว เริ่มฮู้จักความแล้ว ไปโรงเรียนนี่ก็สอนให้เขาฮู้จักความขึ้นพี่น้อง เริ่มฮู้เรื่องขึ้นหลายแล้วเด้ พ่อซื้ออันนี้ให้พ่อก็บ่เสียใจ ถ้าลูกเริ่มฮู้จักความขึ้นมา พ่อเลยมาพ่อดมหน่อยลูก มาดมหน่อย ดมโป๊ะ มาดมหน่อย ดมหน่อย เห็นบ่พี่น้อง พ่อบอกว่าไม่ดมก็ฮู้จัก เขาเริ่มรู้จักความแล้ว รู้จักอิหยังขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นหลายอยู่พี่น้อง รู้จักโตแล้ว รู้จักเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขารู้จักว่าพ่อให้คอยตรงนี้นะ เขาก็รู้จักคอย บอกว่าให้มาดมก็คือพี่น้องเห็นแล้วว่างั้นเห็นบ่ ฮู้เรื่องขึ้นหลายเลยพี่น้องเอ้ย เอาปีหน้าก็คิดว่าข้อยสิสำบายกว่านี้ ปีหน้านะลุงเนาะ มา บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แน่นอนนะ เพื่อนส้มโจพี่น้อง โอ้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง